เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน เธอนอนกัดลิ้นตัวเองตลอด2 ปี ทุกวัน ลูกมีพี่น้อง5 คน ลูกนั้นเป็นคนที่4แล้วก็เป็นลูกสาวคนเดียวในบ้าน เมื่อลูกอายุได้10 ขวบ คุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกัน อายุ12 ขวบ ลูกกับพี่ชาย2 คนก็เดินทางไปอยู่สหรัฐอเมริกา ไปอาศัยอยู่กับผู้ปกครองซึ่งทำกิจการร้านอาหารที่นั่น อีก3 เดือนต่อมา คุณยาย คือป้าของแม่ ก็เดินทางไปสมทบ เพื่อช่วยดูแลลูกและพี่ชายทั้ง2 คน เราทั้ง4 คนก็ช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ในร้านอาหารที่เราอาศัยอยู่นั้น คุณยายจะทำขนม ลูกและพี่ชายคนที่2ช่วยเสิร์ฟอาหาร ส่วนพี่ชายคนที่3ทำหน้าที่ล้างจานชาม คุณยายจึงเปรียบเสมือนเป็นแม่ของพวกเรา3พี่น้อง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คุณยายหรือป้าของแม่ ท่านเป็นคนไม่มีครอบครัว มีอุปนิสัยขยันเสียสละ อดทน อ่อนน้อมถ่อมตน กตัญญูกตเวที ทำบุญตักบาตรอยู่เนืองนิด แต่คุณยายน่ะเป็นคนติดหมากมาก พอย้ายมาอยู่อเมริกา หาซื้อหมากยาก มีคนมาแนะนำเคล็ดไม่ลับ แก้อาการอยากกินหมาก คือ ให้สูบบุหรี่ คุณยายจึงหันมาสูบบุหรี่ 1-3 มวนต่อวัน สูบติดต่อกันมาเป็นเวลาประมาณ10 กว่าปี นอกจากนั้นท่านยังชอบแทงหวย แล้วก็เล่นไพ่แก้เซ็งเป็นครั้งคราว เซ็งก็ต้องนั่งสมาธิสิจ๊ะ ต่อมาท่านก็เลิกสูบบุหรี่ เพราะว่าสูบไปก็อย่างนั้น ปอดดำหมด และก็ตามมาด้วยเลิกเล่นไพ่ และเลิกเล่นหวยในที่สุด ปกติแล้วคุณยายจะเป็นคนแข็งแรง แต่พออายุย่างเข้า80 ปี ก็ไม่แข็งแรง เริ่มป่วยเป็นโรครูมาตอยด์ เป็นไงนะไอ้รูมาตอยด์ ปวดข้อ 4 ปีสุดท้ายชีวิตท่านก็เป็นโรคพาร์กินสัน มือสั่นขาขยับไม่ได้ เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวตามข้อต่อต่างๆเป็นประจำ แต่ท่านก็มีความอดทนสูง จึงไม่ค่อยจะกินยา เว้นแต่มีอาการปวดทรมานมาก จนทนไม่ไหว <laughs> จึงจะรับประทานยา ท่านให้เหตุผลว่า ทหาร เขาถูกยิง เขาไม่มียาแก้ปวด เขายังทนได้เลย เราเจ็บปวดแค่นี้ ทำไมจะทนไม่ได้ แล้วก็ทนปวดต่อไป ต่อมาอาการท่านก็หนักขึ้นเรื่อยๆจึงพาส่งโรงพยาบาล อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่คุณยายจะจากพวกเราไป ลูกก็ได้พาท่านมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน พยายามให้ท่านได้ทำบุญให้ได้มากที่สุด ในช่วงนั้น พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวซึ่งมีศักดิ์เป็นพระน้องชายของคุณยาย ได้บินไปปฏิบัติศาสนกิจที่อเมริกา ท่านก็ได้เมตตาไปเยี่ยม วันนั้นคุณยายดูสดชื่นขึ้น หน้าตามีความสุข พูดคุยกับทุกคนอย่างสนุกสนานเบิกบาน คุณยายได้ทำบุญถวายผ้าไตร ถวายผ้าเช็ดหน้า ปัจจัยไทยธรรม แล้วก็สร้างพระภายในเจดีย์หนึ่งองค์กับพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโว หลวงพ่อท่านให้พรพร้อมทั้งแนะนำวิธีการปฏิบัติดูแลคุณยายหลายอย่าง ห้องที่คุณยายนอนป่วยอยู่นั้น ลูกก็ได้ติดรูปภาพพระพุทธรูป ที่ฝาด้านหน้า ด้านข้างซ้ายขวา และบนเพดาน ยามนอนก็มองเห็น ลุกขึ้นก็มองเห็น เหลียวซ้ายแลขวาก็เห็นพระ รอบคอบดีจังเลย ใจของคุณยายท่านจะได้อยู่กับองค์พระ ตลอดสัปดาห์นั้นก็ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดต่างๆที่รู้จักคุ้นเคยกัน มาให้คุณยายได้ทำบุญ พอคุณยายเริ่มไม่รับรู้อะไรพวกเราก็เปิดเทปสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น บทอิติปิโสและบทสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยไว้ ตลอด24 ชั่วโมง และลูกยังกระซิบข้างหูท่านให้ระลึกถึงบุญต่างๆ ที่ทำมาทั้งหมด เช่นบวชสามเณร และอุปสมบทหมู่มากกว่า10 ครั้ง สร้างพระประจำตัวทั้งภายในและภายนอก ให้ตนเองและหมู่ญาติ12 องค์ บุญ300,000ปลื้มบุญหล่อหลวงปู่ทองคำ บุญสร้างรัตนบัลลังก์ถวายจานดาวธรรมโรงเรียน บุญเสาแก้วพันปีเป็นต้นและบุญอื่นๆที่ท่านทำมาโดยตลอดตามวัดต่างๆในอเมริกา ท่านจากพวกเราไปด้วยความสงบในวันที่ 15 เมษายน 2548 ตัวลูก พอไปอยู่อเมริกาก็ต้องทำงานหาเงินเรียนเอง พอจบไฮสคูลจะเข้าเรียนต่อในมหาลัยแต่ก็เข้าไม่ได้ เพราะผู้ปกครองที่เราไปอาศัยอยู่ด้วย ลืมทำใบเขียว ให้ ลืมทำกรีนการ์ด แต่ลูกอยากเรียนต่อมากอยากมีปริญญาจะได้มีงานทำดีๆจึงไปใช้วิธี อย่างเนี้ยที่โรงเรียนว่าเป็นคนอเมริกัน ใช้วิธีอะไร
แต่งงาน
แต่งงาน ไปใช้วิธีโกหก ที่โรงเรียนว่าเป็นคนอเมริกัน คือบอก ว่า คือบอกเรื่องราวในอนาคต ต่อไปจะเป็นชาวอเมริกัน แต่บอกเอามาบอกปัจจุบันว่าเป็นคนอเมริกัน เอามาใช้ก่อน โชคดีจริงๆทางโรงเรียนก็เชื่อ ตามที่ลูกบอก ลูกโกหกก็บอกเลย คือลูกบอกเรื่องอนาคตแต่ว่าบอกปัจจุบัน จึงได้เข้าเรียน ห้ามลอกเลียนแบบนะ ลูกนึกถึงชีวิตตนเองว่าทำไมชีวิตเราจึงเป็นเช่นนี้ได้ จะเรียนทั้งทีก็ต้องมา บอกเขาอย่างเงี้ย เข้าเรียน คงไม่มีใครอีกแล้ว ที่เป็นเหมือนเรา ลูกก็คิดอย่างนี้ว่าลูกเป็นคนเดียวในโลก แล้วบุญกรรมแต่ปางบันก็ชักนำให้ลูก ได้มาพบกับเพื่อนหนุ่มไทย เรียนอยู่ที่เดียวกัน และที่สำคัญก็คือ บอกเหมือนกับลูกเลย ไม่น่าเชื่อเราจะเป็นไปได้ นึกว่าจะมีเพียงเราเท่านั้นที่ บอกอย่างนี้แล้วเข้าเรียน นอกจากนั้นเรายังมีอุปนิสัยหลายอย่างที่เหมือนกันโดยเฉพาะรักการทำบุญเหมือนกัน บอกก็บอกเหมือนกัน แล้วก็ความลับก็ถูกเปิดเผยเหมือนกัน จึงพักการเรียนเหมือนกัน พอจบอนุปริญญาแล้วเราทั้งสองก็ไม่ได้เข้าเรียนต่อมหาลัย จึงหางานทำไปเรื่อยๆลูกสมัครเข้าทำงานในโรงพยาบาล แต่ก็นับเป็นความโชคดีของลูกเนื่องจากในปีนั้นประธานาธิบดี โรนัลด์ รีแกน ประกาศอนุญาตให้ผู้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นผู้ถูกกฎหมายสามารถมีใบเขียวได้ ลูกดีใจมากเพราะคนที่มีใบเขียวสามารถเรียนระดับมหาลัยได้ แล้วก็ตั้งรกรากทำมาหากินมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆในอเมริกาได้ อีกทั้งจะมีสิทธิและสวัสดิการใกล้เคียงกับชาวอเมริกัน ปีนั้นมีผู้ได้สิทธินี้พร้อมๆกันหลายล้านคน หนึ่งในนั้นมีลูกรวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง แต่แฟนหนุ่มไทยของลูกสิ ยังไม่ได้รับสิทธิ์นี้เลย เพราะมาอเมริกาช้ากว่าลูกหลายปี เขามาปรึกษากับลูกว่า คุณผมยังไม่มีใบเขียวเลย ลูกก็ถามว่าแล้วจะให้ทำไงดีล่ะ เขาก็บอกซื่อๆว่าไหนๆแล้วก็บอกเรื่องเรียนเหมือนกันเนี่ย เราก็ต้องเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย แต่งงานกับผมสิ ลูกก็
โอเค
แล้วเมื่อแต่งงานกันแล้วคู่สมรสก็จะมีสิทธิ์ได้ใบเขียวภายใน2 ปี และอีก5 ปีก็เข้าสัมภาษณ์เป็นคนอเมริกันตามกฎหมายได้ ทีนี้พอมีครอบครัวแล้วนี่มันไม่สะดวกสบายเหมือนตอนเป็นโสด ลูกยังคงทำงานในโรงพยาบาลต่อไปเรื่อยๆจนได้ให้กำเนิดลูกสาวคนโต และลูกจึงมีโอกาสได้เรียนต่อสมดังที่เคยตั้งใจไว้ สามีของลูกปัจจุบันอายุ 42 ปี มีอาชีพเป็นกุ๊กในร้านอาหารญี่ปุ่น เขาเป็นโรคหัวใจอ่อนๆ ลิ้นปี่หัวใจรั่วมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ไม่มีอาการร้ายแรงใดๆ สิ่งที่น่าแปลกในตัวเขาคือ ชอบบวชพระเป็นชีวิตจิตใจ ได้ผ่านการบวชมาแล้ว6 ครั้ง บวชที่ศูนย์อาซาซ่า5 ครั้ง และวัดป่าธรรมชาติอีก1 ครั้ง เขาบอกว่าตอนครองผ้ากาสาวพัสนั้นเขามีความสุขมาก ลูกเองก็เห็นเขาช่างสงบสำรวมตั้งใจปฏิบัติตนเองจริงๆขณะบวช แล้วก็ตั้งใจฟังพระอาจารย์อบรมเทศสอน เขาพูดทิ้งท้ายว่า หากลูกสาวทั้งสองโตจะบวชตลอดชีวิต เขาเพิ่งคิดออก ตอนมีลูกแล้ว ลูกสาวคนโต ขณะนี้อายุ 16 ปี ตอนเล็กๆช่วงมีฟันหน้าขึ้นใหม่ๆชอบกัดลิ้นตัวเอง เพราะเวลานอนจะเปิดปากนิดๆและลิ้นก็ จะแลบน้อยๆออกมาอยู่ระหว่างฟันหน้าพอดี ขณะหลับปุ๋ยเพลินๆอยู่นั้น จะมีอาการสะดุ้งผวาหรือตกใจ และปากก็หุบลง แต่ลิ้นยังอยู่ที่เดิม พอปากหุบปั๊บ ฟันก็ตามปากมาปุ๊บ ก็กัดลิ้นกับตัวเองเขาอย่างจัง นอนเลือดกลบปาก ร้องไห้ดังลั่นทุกวัน ทั้งกลางวันและกลางคืน หลับกลางวันก็ร้องกลางวัน หลับกลางคืนก็ร้องกลางคืน จนปลายลิ้นขาดแหว่ง มีคนมาแนะนำให้ลูกไปหาคนทรง คนทรงบอกให้เอากานพลูมาบด เวลาลูกสาวกัดลิ้น แล้วก็ ให้ท่องนะโมสามจบ และป้ายกานพลูไปที่ลิ้นที่ถูกกัดนั้น ทำสัก3 ครั้งก็จะหาย แล้วก็หายจริงๆค่ะ แต่กว่าจะหายเธอก็กัดลิ้นตัวเองมาสนำใจ ติดต่อกันทุกวันตลอด3 เดือน นี่ คนโต ลูกสาวคนเล็ก ขณะนี้อายุ8 ขวบ ตอนเล็กๆมีอาการเหมือนพี่สาวเลยค่ะ เธอจะเริ่มทดสอบความคมของฟันหน้า เมื่ออายุได้11 เดือน ลูกคิดในใจว่าอาการอย่างนี้นั่นแหละสบายมาก เพราะว่าเคยใช้กับพี่สาวมาแล้ว ลูกสาวคนโตมาแล้ว ก็ใช้กานพลูมาบดตามสูตร พอได้ยินเสียงร้องแจ๊กนอนเลือดกลบปากทีไร ลูกก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ป้ายกานพลูไปที่ลิ้นที่โดนกัดนั้น ผลปรากฏว่า
ไม่หาย
ไม่หาย จึงคิดว่าเราอาจจะ ผสมสูตรผิด หรือไม่ก็คงผิดหลักวิชา จึงมานั่งทบทวน คุณแม่ หมอจำเป็นต้องทำ ก็ลงมือรักษาใหม่ตามสูตรทุกอย่าง ปรากฏว่า
ไม่หาย
กัดเหมือนเดิม จึงสรุปว่าโรคมันดื้อยาเสียแล้ว จากนั้นลูกก็เลยเริ่มตระเวนไปหาหมอต่างๆหมอแรกที่จะไปหาคือ หมอฟัน หมอบอกว่าเด็กยังเล็กเกินไป ฟันยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เลยไม่รับรักษา จึงพาไปหาอีกหมอคือหมออายุรกรรมทั่วไป
ไสยศาสตร์
หมอก็ ส่ายหัว แปลว่า
ไม่รับ
สุดท้ายก็ไปหาหมอ ถูกต้องจ้ะ แต่ก็บอกหมอโรคจิต ตอนนี้สำเร็จไหม สำเร็จได้ยามากิน กินแล้ว
ไม่หาย
ไม่หาย ปรากฏว่าตรงข้าม
กลับเป็นหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม กัดทีที ทุกๆ15 นาที ลูกสาวตัวจริงลูกก็โมโหตัวเองเหมือนกันว่า ทำไม ต้องมากัดลิ้นด้วยมันเจ็บนะ เธอจึง เอาหัวกระแทกพื้น ประชดซะเลย พอแม่มาโอก็ เอามือ ดึงผมแม่กระชากเหมือนก็จะบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูไม่ไหวแล้ว เธอกัดลิ้นตัวเองอย่างมาราธอนเรื่อยมาเป็นเวลาถึง
2 ปี
2 ปี จนมีรอยแผลแหว่งรอบลิ้น และเธอก็หยุดกัดไปเองโดยไม่ต้องรักษาใดๆเรื่องนี้มีเหตุทั้งพี่ทั้งน้อง คำถาม บุพกรรมใดทำให้คุณยายเป็นโรครูมาตอยด์และโรคพาร์กินสัน คตินิมิตก่อนตายเป็นอย่างไร รับรู้เรื่องบุญที่ลูกได้พูดได้ฟังช่วงท้ายหรือไม่ คุณยายตายแล้วไปไหน การที่คุณยายเคยสูบบุหรี่เล่นไพ่แทงหวยแต่เลิกไปแล้วจะมีผลกรรมอะไรย้อนหลัง เมื่อท่านลาโลกไปแล้วไหมคะ บุญที่สร้างพระภายในถวายกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว1 อาทิตย์ก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิต และบุญที่พวกเรานำเงินของคุณยายที่เก็บรวบรวมไว้สร้างองค์พระไปให้ท่านอีกจำนวน66 องค์ จารึกชื่อของมหาปูชนียาจารย์ชื่อคุณยายและญาติพี่น้อง ส่งผลต่อท่านอย่างไรในสัมปรายภพ การที่พวกเราตัดสินใจนำเงินของท่านมาทำบุญแทนการนำมาแบ่งกันจะได้ผลบุญอย่างไร หลังจากคุณยายเสียใหม่ๆสามีของลูกก็ได้กลิ่นหอมในห้องนอนพร้อมๆกันทั้งนั้นพร้อมๆกันนั้น พี่คนหนึ่งที่รู้จักกันก็ได้กลิ่นหอมในครัวที่บ้านของเขา ซึ่งอยู่กันคนละที่แต่ได้กลิ่นในเวลาเดียวกัน เป็นกลิ่นที่เกิดจากคุณยายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจริงท่านต้องการมาบอกอะไรกับพวกเรา ลูกและคุณยายทำบุญกรรมร่วมกันมาอย่างไรจึงมีความผูกพันกันมาก ลูกเป็นผู้ใฝ่ในการเรียนมาตั้งแต่เด็ก แต่ทำไมจึงมีอุปสรรคในการเรียนทั้งต้องหาเงินเรียนเอง โกหกเข้าเรียน สุดท้ายมีลูกก่อนแล้วจึงเรียนระดับปริญญา ทำไมสามีลูกจึงชอบบวชมาก และมีความสุขกับการบวชตั้งใจจะบวชตลอดชีวิต เขาจะสำเร็จสมความตั้งใจหรือไม่คะ บุพกรรมใดลูกสาวสองคนของลูกเมื่อตอนเล็กๆจึงกัดลิ้นตนเอง แล้วทำไมลูกสาวคนเล็กจึงกัดลิ้นนานกว่าพี่สาว เขาจะต้องรับกรรมนี้ไปอีกนานไหมคะ ควรทำบุญอะไรจึงจะสามารถ หักล้างหนี้กรรมนี้ได้ค่ะ ลูกและสามีทำบุญกรรมร่วมกันมาอย่างไรจึงมีอัธยาศัยคล้ายๆกันคือ ชอบทำบุญ และครอบครัวลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างไรคะ เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ คุณยายเป็นโรครูมาตอยด์และโรคพาร์กินสัน เพราะเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและกรรมสุราในอดีต นี่กรรมสุราเห็นไหมจ๊ะ ตามมาส่งผลเล็กน้อยในบั้นปลายของชีวิตที่ สั่นไปหมด เนี่ยผู้ผลิตผู้จำหน่ายเนี่ยนะไม่รับผิดชอบเลย ไม่รับผิดชอบเลยเนี่ย ที่จริงจะต้องรับผิดชอบ ทั้งหมด ตัวคิดว่าตัว ขายไปแล้วเขาซื้อไปกินแล้ว เราได้เงินมาแล้วเสียภาษีแล้วเพราะนั้นไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แต่ตัวเองกับครอบครัวไม่ดื่มหรอก เพราะว่ากลัวบริหารธุรกิจไม่ได้เพราะตัวรู้ว่าน้ำเมา ก็ต้องทำให้เมา ที่ท่านอายุยืนเพราะบุญที่ใส่บาตรพระทั้งอดีตและปัจจุบันตามมาส่งผล ท่านสามารถรับรู้เรื่องบุญที่ทำในช่วงท้ายได้ที่ลูกและทุกคนช่วยกันประคับประคองท่านไว้ จึงทำให้จิตท่านผ่องใส ตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2โดยบุญทุกบุญที่ได้ทำเอาไว้ในพระพุทธศาสนาจ้า การที่คุณยายสูบบุหรี่เล่นไพ่แทงหวยแต่เลิกได้ในภายหลังนั้น ขณะนี้กรรมนี้ยังไม่ได้ส่งผลหลังจากที่ท่านตายแล้วเพราะอยู่ในช่วงที่บุญกำลังส่งผลอยู่ บุญส่งผลให้ท่านไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส 2ดังกล่าวจ้า บุญที่สร้างพระภายในถวายกับพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโว1 อาทิตย์ ก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตและบุญที่ทุกคน ได้นำเงินที่คุณยายเก็บรวบรวมเอาไว้มาสร้างองค์พระ66 องค์ โดยจารึกชื่อมหาปูชนียาจารย์ชื่อคุณยายและญาติพี่น้อง ได้ส่งผลให้ท่านมีทิพยสมบัติต่างๆเพิ่มขึ้นเช่นมีวิมานทองที่ใหญ่ขึ้น มีบริวารในเมนทิพย์เพิ่มขึ้นมีอาหารทิพย์สวนสระเพิ่มขึ้นมีรัศมีกายสว่างเจิดจ้าขึ้นเป็นต้นจ้า การที่ทุกคนตัดสินใจนำเงินของท่านมาทำบุญแทนการนำมาแบ่งกันนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง ทำให้ท่านมีบุญเพิ่มขึ้นและมีทิพยสมบัติดังกล่าวเพิ่มขึ้น อีกทั้งทุกคนก็จะได้บุญไปด้วยบุญนี้ก็จะส่งผลให้ทุกคนได้มี รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติเป็นต้น และคุณยายท่านก็จะมีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ไปด้วย แม้ว่าท่านจะไม่ได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษก็ตาม รวมทั้งทุกคนก็จะมีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์เพราะจารึกชื่อทุกท่านดังกล่าวจ้า สมมติเราสร้างเสาแก้วถวายพระเดชคุณหลวงปู่คุณยายจารย์อะไรเราก็จะมีสายบุญเชื่อมกับท่าน หรือซื้อที่ดินจอดรถอะไรเนี่ย ในนามของท่านอะไรเนี่ย ก็จะมีสายบุญเชื่อมกับท่าน ก็จะไปเกิดเจอท่านเรื่อยๆ การไปเกิดเจอท่านนี่ถือว่า เป็นผู้มีบุญมาก เราจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง จะเกิดกุศลศรัทธาในการสร้างบารมีมากจะมีกำลังใจมากทีเดียว ภายหลังจากคุณยายตายใหม่ๆหลายคนได้กลิ่นหอมในห้องนอนบ้างในบ้านบ้างก็เป็นความรู้สึกที่ดี ที่รู้สึกไปเอง เพราะคุณยายท่านไม่ได้มาที่บ้านเลย ทันทีที่ท่านตายก็ไปตื่นกลางวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส2ทันทีจ้ะ กำลัง alert อยู่ในวิมาน คุณยายท่านใจดีมีเมตตาได้เกื้อกูลมาแต่เด็กกับเคยเกิดเป็นลูกหลานท่านมาหลายชาติ จึงรักและผูกพันกันกับท่านล่ะจ้า ลูกนั้นเป็นผู้ใฝ่เรียนแต่มีอุปสรรคของการเรียนตั้งแต่ ต้องหาเงินเรียนเองต้องโกหกเข้าเรียน แล้วต้องมีลูกก่อนแล้วจึงจะเรียนจบปริญญาเพราะช่วงแรกของชีวิต ทานบารมีในอดีตหย่อนไปหน่อย แม้จะมีอุปนิสัยใฝ่เรียนข้ามชาติติดตัวมาก็ตามทำให้มีอุปสรรคในการเรียน ต่อมาบุญที่สนับสนุนการศึกษาได้ตามมาส่งผลจึงทำให้ตอนสุดท้ายก็เรียนจนจบได้จ้ะ สามีของลูก ในอดีตก็เคยบวชมากับหมู่คณะได้ตลอดชีวิต จึงมีอัธยาศัยที่ชอบบวช โดยก่อนบวชในชาตินั้นก็ได้ครองเรือนมาก่อน ต่อมาก็เบื่อหน่ายชีวิตการครองเรือน จึงออกบวชดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ว่าชาติต่อไปให้ได้ประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่เยาว์วัยไม่ให้ได้ครองเรือน ดังนั้นมาชาตินี้จึงกลับเข้าวงจรเดิมเหมือนชาติที่ผ่านมาคือ ต้องมีชีวิตครองเรือนก่อนแล้วจึงมาได้บวช ในชาตินี้ก็จะสามารถบวชได้ตลอดชีวิตดังที่ได้ตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้าลูกทั้งสองโตแล้วก็จะออกบวชเพราะผังเดิมที่เคยบวชตลอดชีวิตมีอยู่จ้ะ เพราะนั้นเนี่ยลูกพระลูกเณรก็ต้องอธิษฐานกันให้ดีๆทีเดียว ลูกสาวสองคนตอนเล็กๆชอบนอนกัดลิ้นตนเองเพราะ เป็นวจีกรรมในอดีตที่ทั้งคู่ ได้เคยเกิดเป็นกุลธิดาพี่น้องกัน แต่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือ เวลาพ่อแม่ตักเตือนว่ากล่าว ด้วยความหวังดี ก็มักจะว่าตัวเองเพื่อประชดพ่อแม่ ว่าตัวเอง ว่าตัวลูกเองมันไม่ดี หนูมันดื้อ หนูไม่ฉลาด หนูเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่ไม่ได้พูดแบบ อะไรแหละซินเซีย แต่พูดแบบประชด อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย หนูมันไม่ดี ค่ะ หนูมันดื้อค่ะ หนูไม่ฉลาดค่ะ โดยพี่สาวเป็นต้นแบบ และน้องสาวก็ทำตาม แต่ว่าต่อมาเมื่อมาพบหมู่คณะ เข้าใจเหตุผลดีขึ้น ทั้งสองก็เลิกพฤติกรรมดังกล่าว ดังนั้นวิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้ตอนเด็กๆชอบนอนกัดลิ้นอยู่ระยะหนึ่ง ส่วนที่ลูกสาวคนเล็กกัดลิ้นนานกว่าเพราะทำนานกว่าพี่สาว หนูมันดื้อ หนูมันไม่ดี หนูมันไม่ฉลาด ที่หายเพราะหมดกรรม ไม่ใช่เพราะทำตามคำแนะนำของเจ้าทรงที่ให้ใช้ กานพลูป้ายลิ้นจ้ะ ถ้าชาตินี้ไม่ดื้อกับพ่อแม่มีปิยวาจากับพ่อแม่ก็จะพ้นกรรมเองเลยจ้ะ ในอดีตลูกและสามีก็เป็นสามีภรรยากันแบบคู่บุญ โดยเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมาลูกและสามีก็เป็นกองเสบียงให้กับหมู่คณะ จนกระทั่งสามีออกบวชจนตลอดชีวิต ลูกก็ทำหน้าที่กองเสบียงสนับสนุนจนตลอดชีวิตเหมือนกัน คือเทพบุตรออกบวช เทพธิดาก็เป็นกองเสบียงเป็นอุปถาก จึงทำให้มีอัธยาศัยชอบทำบุญเหมือนกันจ้ะ ชาตินี้เวลามาเจอก็เจออะไรคล้ายๆกัน ชอบบอกว่าเป็นชาวอเมริกันในอนาคต เหมือนกัน เข้าเรียน แต่นั้นชาตินี้มาเจอหมู่คณะแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้ดีจนหมดอายุขัย แล้วก็อธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ